โรงเรียนสยโสมวิทยา ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะกรรมการการประเมินภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพทางการศึกษา องค์การมหาชน เข้าสู่รั้วเทาเหลือง สถานศึกษาที่ให้โอกาสแก่ผู้เรียนทุกกลุ่ม ทุกระดับชั้น ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขโรงเรียนสยโสมวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ห้าเก้าสี่ หมู่ สาม ตำบลสยโสม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีพื้นที่ สามสิบแปด ไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวา โรงเรียนเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ สอง มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเก้า คน แบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ข้าราชการครู ยี่สิบห้า คน และบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คนการบริหารงานนำโดยนางสาวณัฐการอยู่เย็น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวศศิธรพงเพ็ง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น ห้า ฝ่าย ฝ่ายวิชาการและนโยบายและแผน โดยรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศศิธรพงเพ็ง ฝ่ายอำนวยการและบุคลากร โดยนายอนุชิตกลิ่นกำเนิด ฝ่ายกิจการนักเรียน โดยนายชัดชัยช้างเขียว ฝ่ายบริหารทั่วไป โดยนายนฤนาถวิสิทธิ์อนุพงศ์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนสยโสมวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพนักเรียนสู่มาตรฐานสากล ฝึกฝนคุณธรรมตามแนวทางวิถีพุทธ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน รักษาความสะอาด มีระเบียบวินัย คือหัวใจ ลูกเทาเหลือง อัตลักษณ์ของผู้เรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผ่านการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning รวมถึงการจัดทำโครงการส่งเสริมสมรรถนะ ห้า ด้านของผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมวิชาการค่ายภาษาไทยพาสุขสันต์ ค่ายคณิตพาสร้างสรรค์ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรอบรั้วโรงเรียน ค่ายส่งเสริมทักษะอาชีพการจับจีบผ้า ค่ายอบรมพัฒนากีฬาวอลเลย์บอล โดยพบว่าสมรรถนะของผู้เรียนทุกด้านเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีความต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ได้แก่ โครงการค่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมค่ายพักแรมลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมธรรมะนำใจ สร้างความสดใสให้ชีวิต โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมชวนกันเข้าวัด กิจกรรมค่ายพุทธบุตร กิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน กิจกรรมอบรมคุณธรรมนักเรียน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย เป็นต้น เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย และค่านิยมที่ดีงามของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลาง จากการดำเนินงานพบว่า ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินโครงการและจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียน สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง กำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด จากแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย อีกทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และต่อยอดความรู้ จนมีผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ เช่น ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง นักเรียนโรงเรียนสยโสมวิทยาได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนจัดการประชุมโดยมีตัวแทนภาคีสี่ฝ่ายเข้าร่วม ประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา จุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรค และโอกาส เพื่อทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษานำไปสู่การจัดทำนโยบาย และทิศทางการบริหารงานสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งนำผลการประเมินภายในและภายนอก มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ทิศทางการบริหารงานสถานศึกษาโรงเรียนสยโสมวิทยา เป็นไปตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับคุณภาพผู้เรียน พัฒนาและส่งเสริมครูบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างมืออาชีพ พร้อมทั้งปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการสร้างคนและสร้างชาติ ให้มีจิตสำนึกความเป็นไทยและพลโลก อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน ประสานความร่วมมือระหว่างคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีการสำรวจความคิดเห็น ความพึงพอใจของนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงในการบริหารงาน โรงเรียนดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครู สู่ครูมืออาชีพ โดยมีการพัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ การแนะแนวให้คำปรึกษา รวมถึงการจัดการด้านความเสี่ยง และด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา การดูแลคุ้มครองผู้เรียนที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา มีการติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตามผลอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศภายในสถานศึกษา ทุกภาคเรียน เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอนภายในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการศึกษา ครูสามารถใช้สื่อและอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสม มีการปรับปรุงพัฒนาการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อและอุปกรณ์ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีอาคารสถานที่ สนามกีฬา ตลอดจนพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย อีกทั้งมีสาธารณูปโภคระบบไฟฟ้า น้ำประปา สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เพียงพอ เหมาะสมต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดการโภชนาการที่ดี มีน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด พื้นที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำ ห้องสุขาถูกสุขลักษณะ มีห้องปฐมพยาบาล และอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่จำเป็น และได้มีการดำเนินการร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไสยโสม ให้บริการตรวจสุขภาพประจำปีแก่นักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เช่น โครงการการแข่งขันกีฬาภายในและภายนอกโรงเรียน รวมถึงมีแนวทางและมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยโรงเรียนสยโสมวิทยา ร่วมกับเทศบาลตำบลสยโสม จัดโครงการฝึกอบรมการป้องกัน และระงับอัคคีภัย เพื่อสร้างความตระหนักรู้ เตรียมความพร้อม ทั้งร่างกาย และจิตใจให้แก่ครู บุคลากรและนักเรียน ให้สามารถอพยพหนีไฟได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย ลดอัตราการเสียชีวิต และทรัพย์สินเสียหาย รวมถึงเรียนรู้การระงับเหตุเบื้องต้น และขั้นตอนการปฏิบัติ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ ครูที่ปรึกษาทุกระดับชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน รวมถึงการคัดกรองนักเรียนเพื่อประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ และช่วยเหลือนักเรียน ให้คำปรึกษาแนะแนวตามความสนใจของนักเรียน โรงเรียนจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ระหว่างหน่วยงานทางการศึกษา ร่วมมือด้านทักษะวิชาการของนักเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เช่น ความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง กับโรงเรียนสยโสมวิทยา เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ด้านวิชาการแก่นักเรียนและครูเป็นต้น มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนสยโสมวิทยา ออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตามบริบทของสถานศึกษา สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของชุมชนและท้องถิ่น เปิดโอกาสให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อตรวจสอบคุณภาพ ประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม ตามความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย มีบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำมาใช้วิเคราะห์ แก้ไขปัญหาผู้เรียน มีการประเมินผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น และมีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามการวัดและประเมินผลการเรียนรู้เป็นรายบุคคล จากการดำเนินงานของโรงเรียนสระยายโสมวิทยา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ต่างยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต จึงร่วมใจมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง หวังให้สถานศึกษาแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ปลอดภัย มีความสุข และเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป